ส่วนข้า คือ คอยในมูล
ทิศทางของสินทรัพย์นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของ 3 เหรียญคือ Luna Luna Classic USTC จะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ 1 เรื่องเล่า 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ ขอโทษนะ เสียงผมนะอาจจะไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่าผมเป็นหวัด <coughs> เสลดลงคออะไรอย่างเงี้ย เจ็บคอด้วยนะครับ แต่ก็ มาทำให้เสมอนะครับ ก็ทนฟังเสียงแบบนี้เอาหน่อยสักกันสัก 2-3 วันนะครับ จริงๆผมมีปัญหาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะ นะครับ แต่ในช่วงนี้ ก็กำลังจะหายแล้วนะครับ แต่พอเวลาใช้เสียงมากเนี่ย ก็ จะเจอปัญหา พอสมควรเหมือนกัน โอเคครับ เรามาสู่เรื่องของทิศทางของสินทรัพย์นะครับ แล้วก็ทิศทางของขุมทรัพย์ นะครับ ในรอบนี้ ซึ่ง ส่วนตัวผมมองไง อันนี้เป็นหนึ่งประเด็น กับบางกลุ่มมองยังไงแล้วกัน นะครับ นะ ผมต้องพูดอย่างนี้ หลายกลุ่มมองยังไง บางกลุ่มมองยังไงนะครับ ก็จะมีอยู่ 2-3 ประเด็น มาสู่ในเรื่องของหลายกลุ่มเรามองยังไงก่อน ผมใช้เกณฑ์ของ เหรียญใหญ่ เป็นตัวกำหนด ราคาของสินทรัพย์รอบนี้ นะครับ ของ ทั้ง3เหรียญ กลุ่มแรก ผมอาจจะพูดช้าหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้จะใช้เสียงเยอะ กลุ่มแรก เชื่อว่าบิตคอยน์ไปแสนเลย นะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่บิตคอยน์เนี่ยทำการย่อ ที่เท่าไหร่ ประมาณ 60,000 นะ ประมาณ 60,000 ปลายๆหรือ 61,000 62,000 นะครับ และบิตคอยน์จะเกิดการกลับตัว แล้วจะเป็นกระทิงทั้งใหญ่ กลุ่มนี้เชื่ออย่างที่1นะครับ อย่างที่2คือแบร์เลย นะครับ คิดว่าลง อันนี้เป็นกลุ่มส่วนน้อย นะครับ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ เพราะตอนนี้ มันมีสงครามเลบานอน นะครับ ที่อัดกันเลบานอนเนี่ย คนตาย อัปเดตสุดนับพันเลยนะครับ เราก็จะมี อิหร่านอะไรเข้าด้วยนะ ผมไม่ได้ดูข่าวรายละเอียดตรงนี้ แต่ว่า ผมพอรู้นะครับ ว่าข่าวนี้ต้องการออกมาเพื่อ ทำให้สินทรัพย์เนี่ย หยุด การเติบโตนะครับ อันเนี้ย เป็นทฤษฎีคนส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ หยุดการเติบโต นะ ก็ อาจจะเจอการทุบใหญ่ นะครับ อันนี้หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ นั้น มันมีเรื่องของ FTX อีก นะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวของ FTX เนี่ย รู้สึกว่าจะมีการใช้หนี้ นะครับ แล้วปัญหาคือ การใช้หนี้การปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย นะครับ มันจะ มีผลต่อตลาด พอสมควร นะครับ แล้วการปรับโครงสร้างเนี่ยมันจะเริ่มไตรมาสที่ 4 นะครับ คนที่กล่าวเนี่ย ก็คือคุณสุนี คานูรินะครับนักเคลื่อนไหวเจ้าหนี้ของ FTX นะ แล้วเขาก็บอกว่าการซื้อขายเนี่ยตลาดซื้อขายเงินน่ะดิจิตอลระหว่าง 10% ถึง 25% อัปเดตดังกล่าวเกิดขึ้น ตลาดมีการซื้อขายปิดตัวไปแล้วนะครับ นะแล้วก็ มี โอนเงินที่ถูกริบไปประมาณ 18% หรือประมาณ230ล้านดอลลาร์ให้กับผู้ถือหุ้น นะครับซึ่งบางคนเนี่ยมองว่าน่ากังวล นะก็คือไปให้ผู้ถือหุ้นอะไรก่อน นะครับสำหรับเงินที่ต้องชดใช้ ฉะนั้นมันจะมีวันยื่น นะครับ อยู่เหมือนกัน เอาตรงนี้ก่อนนะครับ เขาบอกว่า FTX จะเริ่มจ่ายเงินคืนเนี่ยประมาณ 16,000 ล้านดอลลาร์ให้กับเจ้าหนี้ ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป นะครับโดยเฉพาะไม่ได้รับการยืนยันเนื่องจากการตัดสินใจนะ เกี่ยวกับแผนการปรับโครงสร้างหนี้นะครับของลูกค้าเนี่ย นั้นอยู่ระหว่างรอการยืนยันจากศาล นะครับมาแบบเดียวกับ LUNA หรือ TERRA เลย นะ ถ้าเกิดจะดูเป็นจักรวาลที่คอสเหมือนกันเนี่ย ผมว่าจักรวาลเดียวกันเลย นะครับที่มาเนี่ยคือ ปั่นเนี่ยก็แบบเดียวกันด้วยนะครับแบบเดียวกันยังไง บิตคอย แล้วก็ทั้ง3เหรียญนะครับแล้วก็องค์ รวมของตลาด องค์รวมของตลาดก็คือนับอีเทเรียมไปด้วย นะครับ ก็จะมีการขึ้นในวันที่7ตุลาคม การปรับตัดสินใจเนี่ยปรับโครงสร้างของลูกค้าจะถึงวันที่7ตุลาคมเท่านั้นนะครับก็จะเริ่มมีการปรับพอก็มีข่าวของ TFL หรือ Terraform Lab เหมือนกันว่า อาจจะมีการปรับนะครับในช่วง เดือนตุลาคมทั้งเดือนเลย นะครับเดี๋ยวเขาก็จะบอกแผนออกมาอันนี้ยังไม่เป็น Official นะครับ FTX ก็ยังไม่เป็น Official เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าหลังจากศาลเนี่ยตกลงที่จะชำระเงินคืนถึง 12,000 17,000 โทษนะครับ 12,700 ล้านในดอลลาร์เนี่ย ศาลก็ได้สั่งห้าม FTX ในบริษัทเครือ อย่าง Alameda Research นะครับไม่ให้เทขายสินทรัพย์ สิ่งที่คนกังวลคือเรื่องของโซ นะครับเพราะว่าตัวของโซเนี่ย ทาง FTX เนี่ยถือมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ นะครับเขาบอกว่าโซจะเกิดความการผันผวน ด้วยเหมือนกัน นะ ฉะนั้นทุกคนกลัวเรื่องนี้นะครับว่าโซเนี่ยจะเกิดความการผันผวนลงไปด้วย นะครับแล้วก็ Bitcoin ด้วย นะครับเนื่องจาก การคืนเงินให้กับผู้ถือหุ้น ไม่รู้ผู้ถือหุ้นจะทำการขายหรือเปล่า อันนี้หนึ่ง กับสองคือคืนเงินให้ลูกค้าเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะมีการ ตัดขายอะไรไปบ้าง นะครับในระหว่างเดือนจะมีจังหวะช่วงไหนอันนี้ดูประเด็นที่สอง นะครับ ฉะนั้นเขากลัวว่า Bitcoin จะถูกเท นะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่า ข่าวนี้ทำให้ฝั่งที่เป็นสาย short เนี่ย บอกมันลงแน่นะครับ แต่ส่วนตัวผมศาลน่ะเขาสั่งมาแล้วนะครับไม่ให้ Alameda Research เนี่ยทำการเทขาย นะครับ เนาะ ก็เป็นแบบตอนที่ผู้บริหารน่ะตอนเดือน สิงหานะครับในช่วงนั้นผู้บริหารก็โดน รวมถึง ของแคโรไลน์ด้วยนะครับ Alameda Research ก็ไม่ให้เทขายสินทรัพย์สินทรัพย์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้ลงแรงไม่ได้น่าเกลียดเหมือนตอน ช่วงกระทิงครั้งที่แล้วนะครับที่พอมีคดีแบงค์แมนไฟอยู่สินทรัพย์กำลังจะขึ้นเลย ทุเรศมากเลยนะครับขึ้นไปปุ๊บตบลงปุ๊บเลยนะครับแบบ เจ้าคุมตลาดเลย นะครับตอนนี้ศาลก็คือสั่งออกมานะครับว่า ไม่ให้ Alameda Research เนี่ยทำการขายสินทรัพย์ ตรงนี้เป็นจุดดีก็คือว่า ถ้าคืนให้กับผู้บริหารอ่ะผู้บริหารก็ตัดสินใจว่าจะขายอะไรก็ขายได้ นะครับกรณีที่ ไม่เป็นทฤษฎีสมคบคิดนะ คือขายอ่ะคือย่อแน่นอน เนาะ แต่ว่ามันไม่มีการคุมราคาไง นะครับอันนั้นนะคุมแบบน่าเกลียดมากเลยนะครับใครที่เคยเล่นเมื่อ long short อ่ะเมื่อประมาณ ช่วงของแซมแบงค์แมนไฟนะครับที่กำลังถูกพิจารณาคดีตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี ปวดหัวมากเลยนะครับชักเขย่อขึ้นขึ้นลงลง นะครับ ก็ย้ำว่าประมาณนี้ นะครับ ก็คือข่าวนี้คนเชื่อเลยว่าทุบ นะครับเป็นข่าวที่ทำให้ตลาดเนี่ยเกิดการทุบ อันนี้ถึงทฤษฎี กับอันที่3ผมมองงี้นะครับว่า ตลาดเนี่ย มันจะมีการ ทุบก่อนแต่มีการปรับตัวขึ้น นะครับ หลายท่านบอกว่าบูเลย ไปแสนนะครับ ลากแล้วบู แต่ผมต้องย้ำก่อนว่า ผมอยู่ในโซนที่ปลอดภัยนะครับ ตามสถิติ ไม่ใช่สถิติในครั้งที่แล้วเนี่ย ถ้าเฟดมีการลด อัตราดอกเบี้ยจะมีลงแรงๆอย่างน้อย1ครั้ง1ครั้งนะ อ่ะนะครับต่อเมื่อกี้คนโทรมาคุยกับผม ก็หลักๆแล้วนะครับ ผมเชื่อว่า มันเป็นการย่อนะครับแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราควรระวังเนี่ย คือ แนวต้านคือ 73,000 นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เห็นไอ้ แท่ง นะครับหมายถึง ไอ้ตัวของ ไอ้แท่งเทียนนะครับแรงซื้อเนี่ย มาพอที่จะไปประมาณแสนไง นะครับ 84,000 ก็โอเค ผมยังมองงั้นนะครับ คือผมยังไม่เห็นแท่งแบบนั้น นะครับแล้ว ถ้าดูเส้น EMA เนี่ย ต้องบอกเงี้ยนะครับว่า มันก็มีฟอร์มเหมือนกันนะครับว่า ไอ ตัวของพวกเนี้ย นะครับตัวของ Bitcoin เนี่ยนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะเริ่มปรับตัวลงเมื่อขึ้นอีกรอบ นะครับ ดังนั้นคือเราต้องการแรงซื้อ ที่จะทำให้ Bitcoin เนี่ย ไป 80,000 อัพได้นะครับ ทฤษฎีคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกงี้นะครับคือ ไป 80,000 หรือแสน แต่ผมว่า เราต้องมาดูแนวต้านที่สำคัญก่อนคือประมาณ 73,000 นะครับ ถ้าเกิดไปไม่พ้น ลงต่อ นะครับลงต่อแน่นอน เนาะ ก็ อาจจะเป็นการลงรอบใหญ่ นะครับเพราะเราเห็นแล้วว่าในช่วงปี 2020 เฟดลด ดอก ปัญหาลงสักหนึ่งครั้งเนี่ยถ้าไม่นับโควิด จะเจออีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วพอมาเจอเรื่องของ Black Swan เรื่องของโควิดอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็หลุมหนึ่งครั้งแล้วก็ย่อใหญ่ๆอีกสักหนึ่งครั้ง นะครับ หลุมนี้น่าจะ Black Swan เลยอะไรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ช่วงโควิดก็ลงแรง นะครับ ลงเกินความคาดหมาย ก็อย่างน้อยอ่ะ ถ้าเกิด ในรอบนี้ไม่มีอะไรเนาะ หนึ่งครั้ง นะครับ ก่อนที่จะขึ้นจริง ฉะนั้น เตรียมเก็บพอร์ตเยอะๆนะครับ เก็บเงินเยอะๆ เราค่อยซื้อตอนย่อ ผมว่าไม่สาย นะครับ ถ้ามันไปเกิน 73,000 เราค่อยมาตัดสินใจกันอีกทีนะครับ เพียงแต่ว่า เราซื้อไว้บ้าง นะครับ กันมันไปก็มีนะครับ แต่ไม่ต้องไป FOMO ขนาดนั้น นะ ฉะนั้น ถ้าจะมองอย่างเงี้ยโดยภาพรวมนะครับ มันก็มีอยู่ 3 อย่างแหละ นะครับ ถ้า Bitcoin ไปสัก 80,000 จริงๆ up เนี่ย ราคาของ Lucy เนี่ย เราอาจจะได้เห็นคือศูนย์ 1,000% อ่ะศูนย์หายตัวนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.2 ตัว เนาะ นะครับ เล็งไว้ประมาณนั้น นะ เอาแบบยังไม่มีข่าวเรื่อง repeg นะ ไปตามรอบนะ USDC นะครับ ผมมองไว้ที่ 0.09 นะครับ แต่ถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นแบบแรงจริงๆเนี่ย อาจจะตัด 0.1 ตัว อาจจะไปค้างอยู่ที่ประมาณ 0.5 0.25 อะไรอย่างงี้นะครับ Luna 2 ไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ มันมีเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ ถ้ามาจริงแนวต้านคงวัดยากนะครับ 1.5 คงเอาไม่อยู่ อาจจะกลับขึ้นไป 10 ดอลลาร์ 20 30 ก็ได้นะครับ คล้ายๆกับตัวของโซโลนา เมื่อมันพร้อม มันต้องมีการชำระหนี้เดี๋ยวมันจะมาเอง นะครับ ผมก็เลย อยากให้ทุกท่านดูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นในภาพตอนนี้ ที่ผมดูกราฟอยู่ ตัวที่มันจะย่อจริงๆนี่คือ Bitcoin นะ Ethereum ไม่ค่อยย่อเท่าไหร่นะครับ ทรงมาแนวค่อนข้างดีเลย Ethereum นะครับ มาแนวดีมากๆเลย นะก็แจ้งไว้ประมาณนี้นะครับว่า ทิศทางนะ คือเราอาจจะได้เห็นอีกเวฟหนึ่ง นะครับ เราอาจจะได้เห็นอีกเวฟหนึ่งก็คือราคามันจะไปอีกเวฟหนึ่งเลย นะครับแต่ก็ต้องย้ำว่า จะไปเท่าไหร่ ผมก็ทำแนวต้านไว้แล้วนะครับ อย่างลูซีเนี่ยถ้า บิตคอยน์ไม่เกิน 73,000 เนี่ย ก็อาจจะหยุดที่ 5,000 นะครับรอบที่แล้วไป 2,800 เนาะแล้วเขายังไม่ไปอีกหลายรอบนะคล้ายๆกับชีบะไหม นะครับที่ไปถึงประมาณ 0.04 ตัว 4,500 มั้งหรือ 4,000 อะไรเนี่ยนะครับ แล้วลูซีเนี่ย อยู่ที่ 2,800 เมื่อเดือนธันวานะครับอาจจะไปเพิ่มอีกสักหน่อย 5,000 ชิบะไปสัก 6,000 8,000 อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็มองไว้ประมาณนี้หรืออาจจะเข้า 7,000 ก็ได้ นะครับไอตัว LUNA Classic อะนะครับถ้าเกิดเป็นรอบที่มันช้ากว่าคนอื่นอ่ะเพราะเหรียญมันมีวาฬกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับวาฬคอยเล่นไม่ตรงรอบกับตัวอื่นเขา นะครับ ก็จะอย่างนั้นนะครับรวมถึง XRP ด้วย นะครับเราอาจจะได้เห็น 0.72 เนี่ยอีกรอบหนึ่ง นะครับหรือ 0.7 เนี่ย เป็นรอบใหญ่ๆนะครับซึ่ง มันจะผ่านมาแล้วหลายครั้งจะขึ้นไป 0.7 แล้ว ไม่ขึ้นสักรอบเลยนะครับรอบนี้อาจจะขึ้นก็ได้ถ้ารอบของ Bitcoin ยังอยู่ใน 73,000 แต่ถ้าเกิดเกินกว่านั้น ยินดีด้วยทุกสินทรัพย์นะครับขึ้นต่ออย่างแรงแน่นอนแต่ ตอนนี้ผมบอกเลยว่ายากนะครับเพราะยิ่งเขาลดดอกเบี้ยเท่าไหร่ สิ่งที่ อเมริกาต้องการคือการคง เรื่องของดอลลาร์ไว้ นะครับให้มีค่านานที่สุดโดยมีสงครามฉะนั้น สินทรัพย์เนี่ย พอขึ้นไปจังหวะหนึ่งจะเกิดการกระตุก นะครับสังเกตเลยว่าครั้งนี้บิตคอยน์จริงๆมันต้องไปเยอะแล้ว นะครับแต่ก็กระตุกไปที่ 64,000 65,000 ผมพูดถูกต้องเนาะ นะครับฉะนั้น ถ้าออกมาเป็นแบบนี้ เราจะตัดสินใจยังไงนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกคือถนอมเนื้อถนอมตัว นะครับ มันมีโอกาสที่จะเจอ อุปสรรคเยอะ นะครับอีกใหญ่ๆสักครั้งสองครั้ง นะ แล้วพอเวลาเล่นอ่ะอาจจะต้องหา ในปีนี้เหรียญมันออกมาเยอะมากๆ หาเหรียญที่ เป็นกลางน้ำ แล้วเรารู้จักวาฬมันจริงๆนะครับคือ เหรียญเนี่ยมีของ นะครับไม่ใช่โนเนมอย่างนี้ นะมีของอย่างเช่น เรารู้ว่าเนี้ยเป็นของแซม ก็ของแซมของโดหรือซีซี่ อะไรอย่างเงี้ยของอีลอนมัสก์แค่นั้นพอนะครับไม่ต้องไปเล่นอะไรเยอะ นะ ไปโฟโมให้มันขึ้น บางตัวมันก็ไม่มีชื่อมัน วันดีคืนดีมันอาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ โอเค พูดโดยทั่วไปประมาณนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ ได้รับชม ในคลิปนี้ด้วยกันนะครับก็จะบอกว่า Luna Classic Luna USTC สู้ๆนะครับขอให้ Bitcoin เนี่ยอย่าลงต่ำกว่า 60,000 ถ้าลงต่ำกว่า 60,000 ลำบาก นะครับอาจจะเป็นการลงจริงๆ ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่า ยังไม่ลงโหดขนาดนั้นนะครับน่าจะไปต่อได้ นะครับปรับตัวแล้วก็ไปต่อไปวัดกันที่ 69,000 ถึง 73,000 ถ้าผ่านไปได้ ทุกคนยิ้มแล้วก็แฮปปี้นะครับสำหรับเดือนตุลา นะครับเพราะปีที่แล้วเดือนตุลามันกระทิงแต่ปีนี้ มันจะกระทิงจริงๆหรือเปล่า นะครับมันจะมีการเลือกตั้งอีกแถมวันขอบคุณพระเจ้าอีกฮาโลวีนอีกโอ้ย เจอหลายอย่างเลย นะครับรวมถึง เรื่อง ดอลลาร์ด้วยนะครับแล้วก็เราก็หวังเหมือนกันถ้าเกิดเป็นชาวคริปโตเนียนจริงๆนะครับคือคนถือ สำหรับ ตลาดคริปโตจริงๆก็คง ไปฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์ส่วนใหญ่นะครับคงไม่เอากามาลาแหละ นะครับเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดเป็นเดโมแครตบริหารเนี่ยนะครับเรื่องแบบเนี้ย ในตลาดหุ้นเหนื่อยครับ ไม่ไหว นะครับ แต่ว่าในคนกลุ่มอื่นเขาอาจจะมองกามาลาดีกว่าก็ได้นะครับในหลายมิติ หลาย <coughs> ผลประโยชน์แล้วกันนะครับก็ว่ากันชอบใครก็เลือกคนนั้นนะครับ นะสำหรับ ท่านใดที่อยู่ฝั่งของอเมริกานะครับก็ เราเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้พูดยาก นะครับแต่ว่า ก็ให้เข้าใจภาพว่า go to the moon รออยู่ปี 2025 ไม่ว่าใครจะมาแน่นอนนะครับแต่หลังจากนั้น ต้องตอบเลยนะครับว่า ตัวใครตัวมัน <laughs> นะครับ ถ้าไม่ได้คนที่ประคองตลาดคริปโต ตายแน่นอนนะครับยาก โชคดีกันนะครับโชคดีพระเจ้าอวยพร นะครับ โอเค ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีกลุ่มนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับเราก็ฝากสำหรับ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์วิดีโอคลิป เรียนได้3อย่างเลยใครอยากจะเรียนแบบไหน ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้1เรื่องเล่า1ความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ